สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ เจอกันอีกแล้ว วันนี้จะมาพูดถึงแบบว่าแนนพกอะไร ในชีวิตประจำวันก็คือในกระเป๋าทำงานของแนนบ้างนะคะ แนนก็พก นี่ กระเป๋าใบนี้ เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางแล้วกันนะ ก็เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกบ่อยมาก เปิดให้ดู สิ่งที่มีเดี๋ยวแนนหยิบออกมาก่อน อย่างแรกเลยคือแนนผมยาว แล้วก็มัดจุกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ ก็จะมีหวีค่ะ ใช้มาเนิ่นนานแสนนาน มันก็พอดีกระเป๋านะ มันก็เข้าไปอยู่ได้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิ๊บติดผม เพราะบางทีแนนไม่มัดจุกแนนก็ กิ๊บติดผม แล้วก็มีนี่ที่มัดยางเผื่อแบบไปฟิตเนสอะไรแบบนี้ ก็จะมียางเยอะเลยในนี้ แต่ว่า ถ้าหยิบให้ดูก็กระไรอยู่ แล้วก็มีกระจก แค่นี้ ใหญ่กว่านี้มันก็ไม่พอไง ก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น BB ครีม อันนี้ของ Maybelline อันนี้ใช้บ่อยมาก มี2แท่ง มีอยู่ในกระเป๋าอันนึง แล้วก็มีตรงโต๊ะเครื่องสำอางอันนึง ก็ 99 บาทมั้ง แนนใช้เบอร์ 01 Fresh ก็โอเคอะค่ะ ดีโอเคใช้ได้ ต่อไปก็เป็นลิปสติกของ Bobbi Brown อันนี้ ได้มาจากการตอบคำถามในเพจ Patty Pie สีแชมพู สีอะไรเนี่ย เป็น Creamy Matte Lip Color นะคะ Pink Lily เหรอ เบอร์ 12 ก็ทาแล้วก็เป็นสีนี้ ก็โอเคอะแนนถือว่าชอบ แล้วก็ต่อไปนะคะเป็นมาสคาร่าคลินิก อันนี้มันอยู่กับอีกเซตหนึ่งแล้ว ไม่ มันใหญ่ไปอะเราก็เลยเอามาแต่มาสคาร่าพอ ก็โอเคค่ะ ปัดดี เปริดบันเจิด ต่อไปก็เป็นอันนี้ นี่มาจากเกาหลี Skin Food ข้างในก็จะเป็น อันนี้เป็น palette สตรอเบอรี่ ความจริงมันมีหลาย palette มันมีกลิ่นช็อก กลิ่นกาแฟ กลิ่นอะไรแบบนี้ แต่ว่าแนนเลือกเป็นสตรอเบอรี่ ก็แปรงสังเกตว่าเอาออกไปแล้ว ไม่ได้ใช้ ใช้มือเลยเวลาใช้ก็ปุ๊บ ป้าย สีส้มสวยค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ สวอชให้ดูเลย ส้มกับชมพูมันก็แบบ นูดๆอะแล้วก็สวย สีสุดท้าย สีฝั่งนี้มันจะเป็น อันนี้ จะเป็นแบบออก shimmer glitter นิดหน่อย ก็เหมือนกับทา lip gloss ทั่วไป เยิ้มๆอะไรเงี้ย แต่ แนนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็เลยไม่ได้แตะเลยนะ แตะแต่สองสีบน อันนี้เขาเรียกว่า Fruit Brand Lip Box Food Therapy แล้วก็มีอันนี้ค่ะ สีเบอร์10 พีช อันนี้ของอีตูดี้มั้ง ไม่มั้ง ใช่ เป็นสีแบบ มันก็ไม่ค่อยส้มมาก แล้วมันก็ไม่ค่อยแดงมาก คือมัน เอาง่ายๆคือมันก็ไม่ค่อยติด โอเคป่ะ แต่ว่าก็เอาพกไว้แบบ เฮ้ย ฉันจะปัดแก้มอะไรอย่างนี้ ต่อไปอันนี้ recommend ฟิตเนสแล้วก็ไม่ไหลไม่ย้อย อะไรวะ Maxi Black ของ Mistine รู้สึกจะเป็นคุณพลอยเชอร์เมา ก็ black ดีนะ โอเค ชอบอันนี้ เขย่าก่อนใช้ผ่าน ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้ำหอม อันนี้ซื้อแบบ มินิมา เราต้องแบบ ยี่ห้อ Dior กลิ่น Dior อะไรสักอย่างอ่านไม่ออก เนี่ยค่ะ ก็หอมดี แล้วก็ หมดแล้ว นอกนั้นก็เป็นสมบัติที่แบบ เน่า เป็น <laughs> cotton bud อันนี้ไม่ได้ใช้นะ คือไหนๆก็ทิ้งเลย รื้อมาละ คือแบบ เราไม่ได้ใช้ cotton bud ในนี้ แต่แบบเหมือนพกไว้แบบอุ่นใจ เอ้ย อย่างน้อยเราก็มี cotton bud อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไงก็ ลองมาแชร์กันดูนะ เพราะว่า แนนว่ามันแบบบางสิ่งมันก็แบบเป็นกันตายอะไรเงี้ย บางคนก็ชอบลิปสติก ก็ต้องมีลิปสติกอะไรเงี้ย แต่ แนนก็ประมาณนี้แหละ ที่ใช้บ่อยๆก็จะเป็น อันนี้ค่ะ สองอันนี้ใช้บ่อยมาก เพราะว่าอันอื่นอะ มันเป็นเซตที่แบบเผื่อว่าไปค้างที่อื่น เผื่อไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย แล้วความจริงกระเป๋านี้แนนก็ใส่แบบพวก gift voucher โรงแรม แล้วก็เป็นแตะเอียที่ได้มาเยอะ <laughs> ก็จะใส่ในนี้ คือก็จะแยกจาก กระเป๋า เพราะไม่งั้นเดี๋ยวใช้หมด ยังไงก็ เดี๋ยวคราวหน้าก็มาเปิดกระเป๋าให้ดูแล้วกันว่ามีอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้างเนาะ แบบ ลุคแบบเป็นเซเลบเนี่ย เอ้ย แนนใช้อะไร ทำไมอะไรอย่างงี้ โอเค วันนี้ก็ไปก่อนนะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่มาติดตามแนน ขอบคุณมาก แนนจะพยายามอัพอะไรที่แบบว่ามันมีสาระ มากกว่านี้ หรือไม่ก็ไร้สาระไปเลยแล้วกันเนาะ คงคอนเซปต์เดิมแล้วนะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย